สวัสดีครับวัยรุ่นออซาในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัวละครน้องยามาโตะหกดาวนะครับแล้วก็จะบอกว่าวิธีการหานะครับหายังไงจริงๆเนี่ยคลิปที่แล้วนะครับที่เรารีวิวตัวห้าดาวไปเนี่ยพี่ก็ได้พูดไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้จะย้ำให้อีกทีหนึ่งนะเผื่อคนไม่ได้ดูคลิปนั้นไงเออเดี๋ยวคลิปนี้จะย้ำให้อีกทีหนึ่งโอเคก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องขอบคุณน้องวินมากๆเลยนะครับผมนะน้องวินนะครับคนเดิมนะครับให้ยืมรหัสมารีวิวนะครับคลิปที่แล้วนะครับก็เอาตัวห้าดาวจากน้องวินมารีวิวนะครับแล้วก็ผ่านไปหนึ่งวันนะครับน้องแม่งทำเป็นหกดาวได้แล้วนะโคตรสุดยอดเลยนะทุกคนขอบคุณมากเลยนะผมนะน้องวินนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของตัวละครกันก่อนนะอันนี้คือห้าดาวนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่ต้องใช้ในการ อีโว นะครับทุกคน อ่ะ สิ่งที่ต้องใช้ในการ อีโว นะครับก็คือจะมีตัวมันเองห้าดาวนะครับคือสองตัวนะแล้วก็ Dragon Token นะครับแล้วก็ Dimple สามนะครับส่วน Dimple สามนี่หายังไงนะครับก็คือสามารถ อีโว จากผีที่เป็นสีฟ้าหรือว่า Dimple หนึ่งนะครับ อีโว สองครั้งขึ้นมาได้เลยจริงๆในคลิปที่แล้วพี่ก็ได้พูดไปแล้วนะทุกคนแต่ว่าในคลิปนี้จะย้ำให้อีกทีหนึ่งเนาะหรือว่าเราสามารถไปลง story ด่าน Esper World นะครับรู้สึกว่าจะเป็นโลกสองด่านที่สามสิบสองนะทุกคนส่วน Dragon Token หายังไงนะครับเรามาดูกันอ่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าวาเลนไทน์ raid โลกหนึ่งนะทุกคนให้เราเดินมาตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าจะมีสิบห้า candy นะครับสิบห้า candy เนี่ยก็คือตัวยามาโตะห้าดาวนะทุกคนเราต้องใช้สองตัวนั่นหมายความว่าเราต้องมีสามสิบ candy นะทุกคน Dragon Token ก็คือตรงนี้นะครับ Evo Token นะครับยี่สิบห้า candy เบสเซตนะครับถ้าเราจะทำยามาโตะหกดาวเราต้องมีทั้งหมดห้าสิบห้า candy นะครับส่วนตัวนี้คืออะไรนะครับตัวนี้คือตัวเจ้ามอร์เดสนะครับผมหรือว่าตัวที่ชื่อว่าเลสเซเบอร์นะที่พี่ได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับส่วน candy หายังไงนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับก็ต้องไปลงวาเลนไทน์ raid นะครับนะ raid วาเลนไทน์เนี่ยจะเป็น raid ที่ลงได้สี่คนนะทุกคนมีสิบห้า wave ใน raid จะเป็นธาตุไฟนะแล้วก็มีมอนทั้งหมดสี่ทางนะครับพี่แนะนำว่าเล่นสามคนขึ้นไปเนี่ยกำลังดีแล้วก็มี cooler เนี่ยควรควรต้องมีนะ cooler เนี่ย cooler เนี่ยต้องมีแล้วก็ตัวธาตุน้ำตัวอื่นนะครับใครมีก็ลองเอาไปเล่นดูเพราะว่ามันเป็น raid ไฟเนาะถ้าเอาน้ำไปก็จะตีแรงสองเท่านะทุกคนก็เอาลองไปเล่นดูก่อนนะทุกคนเออเล่นหนึ่งตานะครับเราจะได้หนึ่ง candy นะนั่นหมายความว่าเราต้องเล่นทั้งหมดห้าสิบห้าเกมเลยนะกว่าจะได้ห้าสิบห้า candy หนึ่งตาหนึ่ง candy เนี่ยพี่หมายความว่าระดับ normal นะทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรา evo กันเลยดีกว่านะครับขออนุญาตน้องวิน evo ด้วยนะผมนะนี่นะอ่ะ evo กันเลยนะครับต้องถอดออกก่อนปะวะถอดออกก่อน อ่ะถอดออกก่อนแล้วก็พิมพ์ว่าโอนินะครับนี่พิมพ์ว่าโอนิแบบนี้เลยเอาพิมพ์ไม่ติดวะโอนิแบบนี้ อ่าเอ้ยมีสองตัวด้วยนะมีสองตัวด้วยโอเค evo กันเลยนะทุกคน จัดไปนะครับ โอเคครับผมทุกคนนี่เลยนะครับผมนะก็จะเป็นร่าง Oni Princess Hybrid นะครับเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันครับเป็นเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเป็นธาตุน้ำนะครับว่าเฮ้ยมี skill ด้วยนะครับ Special Ability นะครับแล้วก็ตีติดแช่แข็งด้วยนะก็คือศัตรูจะติดแช่แข็งสามวินะครับทุกๆสิบ สิบวิเนี่ยจะติดสามวินะทุกคนค่า cost ที่สี่ร้อยนะครับ damage เริ่มต้นเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับหกวิโจมตีนะครับระยะห้าสิบ category นะครับหกตัวนะครับแล้วก็ Attack ขึ้นไหล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ boost เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มี Blessing นะทุกคน ขึ้นไหล่ก็ค่อนข้างเท่ก็คือเป็นร่างที่ตื่นนะครับเป็นร่างที่ตื่นแล้วนะทุกคนคือถ้าใครได้ดูการ์ตูนภาคที่มันสู้กับไคโดนะครับก็คือร่างนี้เป็นร่างที่ตื่นแล้วนะก็คือเก่งแหละเก่งอยู่เหมือนกันเก่งเลยแหละ โอเคโมเดลค่อนข้างสวยพี่แหมน่าเสียดายนะน่าจะมี blessing นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราตัดไปเจอกันใน training mode เลยดีกว่านะครับไปดูกันว่าน้องจะเก่งขนาดไหนเนาะไปกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในโหมด training นะครับพี่ spawn มอนออกมาหนึ่งตัวนะครับเลือดที่ spawn มาคือหนึ่งร้อยล้านนะครับก็เดี๋ยวเราจะวางน้องยามาโตะเลยนะครับตรงนี้เนาะอ่านะครับผมยามาโตะเนี่ยมาดูไปอีกทีนึงก็เป็นตัวละครธาตุน้ำนะเหมือนว่าทำไว้เล่น raid ใหม่หรือเปล่านะก็คือวาเลนไทน์ raid นะเพราะว่า raid นะเป็น raid ไฟใช่ป่ะเออก็เหมือนเอาตัวนี้ไปเล่นได้นะทุกคน เออแล้วก็รูปแบบการโจมตีนะครับเมื่อเราวางไปก็จะเป็นทรงโคนแบบนี้นะครับเอฟเฟกต์แอนิเมชันก็สวยอยู่นะครับตีเป็นน้ำแข็งนะครับนะทุกคนอ่ะแอนิเมชันประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเสียงถือว่าใช้ได้นะครับ damage เริ่มต้นของเรานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ cooldown หกวินะครับระยะโจมตีอยู่ที่ห้าสิบนะทุกคนอัพขั้นที่หนึ่งนะครับ damage จะเป็น หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ใช้เงิน หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แล้วก็มันตีติด freeze ตั้งแต่แรกเลยนะเนี่ยวางไปปุ๊บนะครับมันตีติด freeze เลยนะทุกคนเห็นปะจะมีคำว่า freeze ขึ้นตรงนี้นะทุกคนอ่ะศัตรูจะติด freeze เลยนะครับ โอเคเรามาขั้นต่อไปกันเลยนะทุกคนขั้นต่อไปนะครับ damage จะเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับระยะจากห้าสิบเป็นเจ็ดสิบนะครับตัวแอนิเมชันชื่อว่า Draconic Blood นะครับใช้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับทุกคน ก็ยังเป็นรูปแบบโคนแต่ว่าเป็นโคนที่มันใหญ่ขึ้นนะเนี่ยโคนแบบทรงโคนใหญ่ขึ้นนะทุกคนประมาณนี้อ่าแล้วก็ติด freeze แบบนี้นะทุกคนติด freeze แบบนี้เลย อันนี้ค่อนข้างเท่นะเหมือนเป็นการพุ่งไปโจมตีด้วยความเร็วนะทุกคนเหมือนตัวน้องจะหายไปด้วยปะเห็นปะเนี่ยเหมือนมันพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วแล้วก็กลับมานะครับคือพุ่งไปพุ่งไปแล้วเอากระบองตีหรือเปล่านะครับมันดูไม่ทันนะครับมันดูไม่ทันนะแบบเนี้ยเออแล้วก็ขั้นต่อไปเลยนะทุกคนขั้นที่สามนะทุกคน ตัว damage นะครับจะเป็น สองแสนหกพัน นะครับใช้เงิน สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ต่อไปเลยนะครับขั้นที่สี่นะครับ damage จะเป็น สามแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับระยะจากเจ็ดสิบเป็นแปดสิบห้านะครับตัวแอนิเมชันชื่อว่า Ice Wind นะครับผมนะใช้เงิน ห้าพัน ใช้เงินน้อยมากเลยนะตอนนี้จริงๆตัวนี้ใช้เงินน้อยมากเลย เนี่ยพี่เสียดายขั้นเนี้ยรูปแบบเอฟเฟกต์ skill ของมันนะครับน่าจะเป็นการตี full นะเห็นปะเนี่ยมันเคยจะเป็นตี full นะแต่ว่ามันไม่ได้ตี full อ่ะมันเป็นตีเป็นทรงโคนเหมือนเดิมอ่ะเนี่ย เสียดายมากเลยนะน่าจะตี full จะดีมากถ้าตี full เนี่ยจะเหมาะมากๆเลยนะ raid ใหม่นะทุกคน โอเคอัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับขั้นที่ห้าเนาะ damage จะเป็น ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ใช้เงิน เจ็ดพัน นะครับ แล้วก็มาถึงขั้นถูกสุดท้ายแล้วมาทุกคนขั้นที่หกนะครับ damage เป็น แปดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับระยะจาก แปดสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็จะมี ability total freeze นะครับผมตัว ability ก็คือ skill นะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่น นะทุกคน อ่าก็จะมี skill ขึ้นว่า total freeze ก็คือเป็น skill แช่แข็งหรือว่าหยุดเวลานะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า skill เนี้ยมันทำงานยังไงเดี๋ยวพี่จะเสกมอนออกมาทางละหนึ่งตัวแล้วกันอ่าทางละหนึ่งตัวนะครับจริงๆพูดง่ายๆ skill เนี้ยก็คือเป็นการหยุดเวลานะครับทั้ง map เลยนะครับอ่ะตัวนี้ไม่ได้อยู่ในระยะของ skill นะครับเดี๋ยวพี่จะกดใช้ให้ดูนะครับ อ่ะก็จะเป็นการหยุดเวลาสีทองครับหยุดเวลาทั้งหมดนะครับทุกคนยี่สิบห้าวินาทีนะครับแล้วก็ cooldown skill อยู่ที่สามร้อยสี่สิบ วินาทีหรือว่า ห้า นาที สี่สิบ วิใช่ปะอันนี้คือกรณีคูณหนึ่งนะ ถ้าเราคูณสามมันก็เร็วกว่านี้แหละทุกคน อืม ยี่สิบห้า วินาทีเนี่ยคูณสามจริงๆมันแค่แป๊บเดียวเองนะ อันนี้คือเราคูณหนึ่งนะ ก็เลยรู้สึกว่ามันนานนะหยุดเวลาสีทองนะ พี่เสียดายจริงๆว่ะ มันไม่เป็นการตี full เอ โอ อี อะทุกคน มันมัน แหมเนี่ยระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าตี full นะมึงเอ้ย raid ใหม่สนุกเลยอะอ่ะ เดี๋ยวเรามาไอ้นี่กันนะครับทุกคนมาทำการ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูนะครับ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ damage จะเป็นเท่าไหร่นะครับ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน damage จะเป็น สามล้านสามแสนหนึ่งหมื่น นะครับ หกวิโจมตีระยะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับทุกคนนี่นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอน buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคครับทุกคนมาเรามา buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันนะครับก็ใช้เจ้าอุราฮาระคิสึเกะนะทุกคน buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สามจุดสามหนึ่ง นะครับก็เหลือ สองจุดแปดเก้า นะครับ cooldown หกวิเหมือนเดิมนะครับระยะโจมตีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เหมือนเดิมนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเวลาเราไปเล่นจริงก็คือ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage ก็ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น ถือว่าเล่นได้อยู่นะตัวละครตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับเนาะใช้เงิน สามหมื่น ถือว่าเล่นเล่นได้ดีนะแล้วก็วางได้แปดตัวแน่นอนเอ้าเฮ้ย ชนบ้านแตกเฉยเลยมาทุกคนพี่กลับมาแล้วนะครับผมนะเมื่อกี้นะครับบ้านแตกนะครับ <laughs> ขอโทษด้วยโอเคเดี๋ยวให้ดูโมเดลชัดๆนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโมเดลเป็นประมาณนี้เลย พี่มองว่าสวยมากๆนะครับพี่วางมองว่าสวยมากๆเลยนะครับทุกคนมองว่าสวยมากเลยนะอารมณ์เหมือนนิกาของลูฟี่นะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบของไอ้นี่นะครับยามาโตะนะครับเท่ใช้ได้สวยนะครับแฟนวันพีซควรมีนะครับควรเก็บนะครับประมาณนี้เลยแต่ damage นะครับน่าเสียดายตรงที่ damage แอบเบาไปหน่อยนึงแล้วก็ตัวรูปแบบการโจมตีมันไม่เป็น full นะครับถ้าเป็น full เนี่ยเอาไปเล่น raid นั้นน่าจะดีมากๆเลยนะถ้าเป็น full นะทุกคน ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละนะครับทุกคนนะขอบคุณน้องวินด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะให้ยืมรหัสมารีวิวกันเช่นเคยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากเลยก่อนจะไปนะครับผมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ